สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับวันนี้ผมพามาเที่ยวแล้วก็มาชิม เป็นร้านขายนะครับเครื่องดื่ม เย็นๆนะครับสำหรับอากาศที่ร้อนๆนะครับแล้วก็รสชาติเยี่ยมนะครับ คือชื่อร้านแก้วชานะครับร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับ ธนาคาร ไทยพาณิชย์สาขาโรงพยาบาลแมคคอร์มิคเชียงใหม่นะครับอยู่ที่ถนนแก้วนวรัตน์นะครับพิกัดหาไม่ยากนะครับก็ให้ดูร้านเขานะครับเป็นร้านที่กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักนะครับเป็น เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับชื่อร้านแก้วชานะครับ รายการยี่สิบบาทนะครับมีฟรีมุกด้วยนะครับยี่สิบบาททุกรายการนะครับก็จะให้มาดูนะครับว่าของเขามีน้องเขามีขายเป็นชาเย็นนะครับชาไทยชาเขียวโกโก้ นมสดนะครับ ให้ดูนะครับมีกาแฟ โอเลี้ยงแล้วก็ชานมไต้หวันนะครับทุกอย่างนี่ราคายี่สิบบาทแล้วก็มีมุกให้ด้วยนะครับเป็นเจ้าของร้านเป็นน้องกิฟต์นะครับน้องกิฟต์นี่ก็ เป็นร้านที่เปิดใหม่นะครับผมให้ดูร้านเขาน่ารักเชียวนะครับชื่อร้านแก้วชานะครับ พิกัดย้ำอีกทีนะครับ อยู่ที่ถนนแก้วนวรัตน์นะครับฝั่งตรงข้ามเยื้องกับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโรงพยาบาลแมคคอร์มิคนะครับเปิดตั้งแต่เก้านาฬิกาตอนเช้าถึงเวลาบ่ายสองโมงโดยประมาณนะครับอันนี้ก็ เวลาอาจจะยืดหยุ่นนะครับขึ้นอยู่กับของขายหมดนะครับถ้าขายหมดไวก็หมดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้สต็อกมานะครับรถที่ใช้ก็เป็นรถจักรยานแบบจักรยานสามล้อไฟฟ้านะครับ ปั่นมาด้วยใช้พลังงานมาด้วยแล้วก็ มาจำหน่ายนะครับถึงเรียกว่าเป็น street food นะครับ clean food good taste ของเชียงใหม่เจ้าหนึ่งวันนี้น้องกิฟก็จะทำ เป็นชาเย็นนะครับ ชาเย็นชาไทยนะครับนะครับให้ดูนะครับ กรรมวิธีของน้องเขานะครับรสชาติก็จะอร่อยนะครับมีมุกให้ด้วยนะครับทำสองรายการคือชาเย็น กับ นมเย็นนะครับ อ่าก็ให้ดูนะครับน้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งแบบสะอาดนะครับ น้ำแข็งนี่สำหรับน้ำแข็งเป็น fruit grade นะครับน้ำแข็งไม่ใช่น้ำแข็งทั่วไปไม่ใช่น้ำแข็งประเภทที่เอามาแช่ผักแช่ ผลไม้นะครับแต่เป็นน้ำแข็งสำหรับปรุง อาหารโดยตรงนะครับใช้สำหรับทำเครื่องดื่มโดยตรง เนี่ยก็มีอันนี้เป็นชาไทยนะครับจะขายดีมากนะครับให้ดูนะครับหน้าตา น่ากินมากเลยนะครับ ผมบอกว่าอร่อยนะครับ อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงข้อสำคัญคือทุกเมนู ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ มีฟรีให้มุกให้ด้วยนะครับนะครับ นมสดนี่ก็ขายดีนะครับขายดีขายดีเหมาะสำหรับหน้าร้อนนะครับ แล้วก็ร้านก็ส่วนใหญ่นี่จะเป็น เทคโฮมนะครับซื้อกลับไปบ้านนะครับถ้า มาทานก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรนะครับจะขอทานได้ครับทานที่ร้านก็ทานได้แต่ว่าแนะนำให้ซื้อเป็นแบบเทคโฮมนะครับก็ให้ดูป้ายร้านของเขาชื่อร้านแก้วชาไทยทีไทยสไตล์นะครับสามารถจะสั่งไปเพื่อทำเป็นเบรกได้นะครับที่หมายเลขศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า แปด หก หก สอง สอง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า แปด หก หก สอง สอง สั่งเยอะๆก็มาติดต่อนักอีกทีนึงครับน้องกิฟจะมีส่วนลดให้นะครับถ้าไปทำเบรกเนี่ยแต่จริงๆราคายี่สิบบาทนี่ถือว่าไม่แพงแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นเบรกในการประชุมได้อะไรได้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผ่านมาทางถนนแก้วนวรัตน์ก็อย่าลืมร้านแก้วชานะครับราคายี่สิบบาทนะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเย็นนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับจะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปชิม ร้านอาหารอาหารอร่อยๆนะครับเพื่อส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่ให้มีรายได้นะครับอยู่ตัวได้นะครับอันนี้เราก็ส่งเสริมกันไปนะครับร้านแก้วชาก็เป็นร้านที่เปิดใหม่แต่รสชาติอร่อยนะครับแล้วก็เป็นสตรีทฟู้ดที่ผมแนะนำนะครับราคาไม่แพงที่สำคัญ มีหลากหลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นนมสดโกโก้ชาเขียวนะครับชาเย็นนะครับมีกาแฟนะครับมีเครื่องดื่มเย็นๆให้ทานกันนะครับติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวผ่านช่อง TikTok YouTube Facebook Instagram ชื่อรายการเดียวกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับกับคลิปใหม่ๆของผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันสวัสดีครับ
อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง ให้มือได้อบอุ่นเมื่อฉันได้กุมเอาไว้ ให้เหมือนเป็นมือเธอ ในวันที่ฉันเหงาใจแม้รู้ไม่มีอะไรแทนที่เธอได้เลย แค่อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง ให้ใจได้อบอุ่นเหมือนฉันกุมมือเธอไว้ ได้กุมมือละมุน ให้อุ่นไปทั้งหัวใจวันนั้นวันนี้วันไหนฉันก็ยังรักเธอ ให้เหมือนกุมมือเธอ ให้อุ่นไปทั้งหัวใจวันนั้นวันนี้วันไหนฉันก็ยังรักเธอ